ปาเจ ราจริยาโหนติ คุณุตตรานุสา สกา
มนุษย์เราทุกคน เกิดมาต้องมีการศึกษา เพราะการศึกษาคือรากฐานของชีวิต จากการเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจสังคมและเทคโนโลยีในยุคโลกาภิวัตน์ ทำให้การศึกษาด้านวิชาชีพ จำเป็นต้องปฏิรูปเพื่อให้นักเรียนนักศึกษา มีความรู้ความสามารถ และมีความเป็นเลิศทางวิชาชีพ ให้เป็นที่ต้องการของตลาดแรงงาน การอาชีวศึกษาของชาติ จึงได้มีการปฏิรูปครั้งใหญ่ อันเป็นที่มาของ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา อาชีวศึกษาจังหวัดสุโขทัยประกอบด้วย วิทยาลัยเทคนิคสุโขทัย วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุโขทัย วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสุโขทัย วิทยาลัยสารพัดช่างสุโขทัย วิทยาลัยการอาชีพศรีสัชนาลัย และวิทยาลัยการอาชีพศรีสำโรง จึงมีภารกิจในการจัดการศึกษาวิชาชีพในสาขาต่างๆ ทั้งทางด้านวิชาชีพช่างอุตสาหกรรม พาณิชยกรรม คหกรรม ศิลปกรรม เกษตรกรรม รวมถึงการฝึกอบรมหลักสูตรระยะสั้นอีกหลากหลายสาขาอย่างมีคุณภาพ และสนองความต้องการของตลาดแรงงาน ในทุกสาขาอาชีพ โดยในแต่ละปีการศึกษา มีนักเรียนนักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ และประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง เข้าสู่ตลาดแรงงานมากกว่า หนึ่งพันสองร้อย คน นอกจากนี้ อาชีวศึกษาจังหวัดสุโขทัย ยังได้เปิดสอนหลักสูตรแกนมัธยม แกนประถมศึกษา โครงการฝึกอบรม หนึ่งร้อยแปด อาชีพ สามชั่วโมงเป็นได้แน่เท่าแก่ไทย ประตูทองของการเข้าสู่การเป็นเจ้าของกิจการ ศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix It Center และโครงการอาชีวศึกษาร่วมด้วยช่วยประชาชน เมื่อเข้าสู่สถาบันการศึกษา จากคนที่ไม่มีทักษะวิชาชีพใดๆ นักเรียน นักศึกษาทุกคน ได้รับการถ่ายทอดความรู้ และฝึกฝนทักษะวิชาชีพในแต่ละสาขา รวมทั้งได้รับการฝึกอบรมที่มีคุณธรรม จริยธรรมอย่างสม่ำเสมอ ร่วมกันจัดกิจกรรมต่างๆในหลายรูปแบบ ทั้งทางด้านงานวิชาการ กิจกรรม และการพัฒนาสังคม ร่วมทุกข์ร่วมสุข และหลายปีที่ได้ใช้ชีวิตร่วมกันในสถาบันการศึกษา ได้หล่อหลอมให้เราทั้งหลาย เป็นผู้ที่มีความรู้ ทักษะ คุณธรรม จริยธรรม มีทัศนคติที่ดีต่ออาชีพ และมีความเข้มแข็ง พร้อมที่จะก้าวสู่โลกอาชีพได้อย่างมั่นใจ กล้วยไม้ออกดอกช้าฉันใด การศึกษาเป็นไปเช่นนั้น แต่ออกดอกคราใดงามเด่น การสั่งสอนปลุกปั้นเสร็จแล้วแสนงาม บัดนี้ รางวัลแห่งความสำเร็จประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ของทุกคนก็มาถึง ประกาศนียบัตรอันเป็นเครื่องหมายที่แสดงถึงศักยภาพ และความพร้อมที่จะก้าวสู่โลกอาชีพ ซึ่งเราทุกคนมีความมั่นใจว่าจะสามารถนำความรู้ ทักษะทางวิชาชีพ และคุณธรรม ที่ได้รับการฝึกฝนจากสถาบันการศึกษาไปประกอบสัมมาอาชีพได้ด้วยความภาคภูมิใจ เป็นศักดิ์ศรีต่อวงตระกูล และนำไปพัฒนาสังคมและประเทศชาติสืบไปครูขออวยพรให้ศิษย์ทุกคนที่สำเร็จการศึกษาในวันนี้ จงประสบความสุข ความสมหวังในสิ่งที่มุ่งหวังทุกประการ ขอจงนำความรู้ ทักษะและคุณธรรมที่ได้รับจากครู ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและสังคมต่อไปวันเวลามีค่ามหาศาล อย่าให้ผ่านไปโดยไร้ความหวัง จงทำงานในหน้าที่เต็มกำลัง เสริมพลังให้สมบูรณ์ทั้งใจกาย ผู้ประสบความสำเร็จในชีวิต ย่อมมันคิดใช้เวลาตามเป้าหมายไม่ปล่อยให้เวลาว่างน่าเสียดาย เพราะเรียกคืนไม่ได้ตลอดกาล